ประโยชน์ของวิตามินเอและอาหารเสริม ส่องทุกมุมของวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกาย วิตามินเอเป็นสารอาหารที่ละลายในไขมันมีบทบาทสำคัญในการรักษาสุขภาพของร่างกายหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการบำรุงสายตาและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ทำไมวิตามินเอถึงสำคัญต่อร่างกาย ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ วิตามินเอเป็นส่วนประกอบสำคัญของโรดอกซิน rhodopsin ซึ่งเป็นโปรตีนที่ช่วยให้เราสามารถมองเห็นได้ในที่มืด หากขาดวิตามินเอจะทำให้เกิดภาวะตาบอดกลางคืน หรือในกรณีรุนแรงอาจนำไปสู่โรคตาแห้งและการเสื่อมของจอประสาทตา ปราการด่านแรกของร่างกาย วิตามินเอช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ทำให้ร่างกายสามารถต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆได้ดีขึ้นลดความเสี่ยงในการติดเชื้อทั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย ผิวพรรณเปล่งปลั่ง วิตามินเอมีส่วนช่วยในการสร้างและซ่อมแซมเซลล์ผิว ทำให้ผิวพรรณดูอ่อนเยาว์ชุ่มชื้นและมีสุขภาพดีลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำ กระดูกและฟันแข็งแรง วิตามินเอมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของกระดูกและฟัน ช่วยให้กระดูกแข็งแรงและทนทานลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน การเจริญเติบโต วิตามินเอมีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของเซลล์และเนื้อเยื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กและวัยรุ่น อาหารเสริมวิตามินเอ เมื่อร่างกายต้องการเพิ่ม เหตุผลที่ต้องทานอาหารเสริม การรับประทานอาหารไม่เพียงพอ ผู้ที่รับประทานผักและผลไม้ไม่เพียงพอ หรือผู้ที่เลือกทานอาหารจำกัดกลุ่ม อาจขาดวิตามินเอ ภาวะดูดซึมบกพร่อง ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการดูดซึมไขมัน เช่นโรคซีลิแอคหรือผู้ที่ได้รับการผ่าตัดลำไส้ อาจดูดซึมวิตามินเอได้ไม่ดี กลุ่มเสี่ยง หญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตรเด็กเล็กผู้สูงอายุ และผู้ที่มีภาวะขาดวิตามินเอควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ประโยชน์ของอาหารเสริม ปริมาณที่แน่นอน อาหารเสริมช่วยให้ได้รับวิตามินเอในปริมาณที่เหมาะสมและสม่ำเสมอ สะดวกในการรับประทาน เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาเตรียมอาหาร หรือผู้ที่ไม่ชอบทานผักผลไม้ แก้ปัญหาได้ตรงจุด ช่วยแก้ปัญหาการขาดวิตามินเอได้อย่างรวดเร็ว อาหารที่มีวิตามินเอสูง นอกจากอาหารเสริมแล้วเราสามารถได้รับวิตามินเอจากอาหารธรรมชาติได้หลากหลายชนิด เช่น ผักใบเขียว ผักขมบรอกโคลีกะหล่ำปลี ผลไม้สีเหลืองและส้ม ฟักทองแครอทมะม่วง ผักสีแดง มะเขือเทศ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ไข่แดง ตับ นม เคล็ดลับในการเพิ่มปริมาณวิตามินเอ ปรุงอาหารด้วยน้ำมัน วิตามินเอเป็นวิตามินที่ละลายในไขมัน การปรุงอาหารด้วยน้ำมันจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามินเอได้ดีขึ้น รับประทานร่วมกับไขมัน การทานผักผลไม้ร่วมกับอาหารที่มีไขมัน เช่นอะโวคาโดหรือถั่วจะช่วยเพิ่มการดูดซึมวิตามินเอได้เช่นกัน สิ่งที่ควรระวังเกี่ยวกับวิตามินเอ การได้รับวิตามินเอมากเกินไป อาจทำให้เกิดอาการข้างเคียง เช่นปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนปวดข้อผมร่วง และอาจส่งผลต่อตับและไต ปฏิกิริยาระหว่างยา วิตามินเออาจมีปฏิกิริยากับยาบางชนิด เช่นยาลดความดันโลหิตยาละลายลิ่มเลือดควรปรึกษาแพทย์ก่อนทาน กลุ่มเสี่ยง ผู้ที่มีภาวะตับแข็ง ผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์ ผู้ที่สูบบุหรี่ควรระวังการทานวิตามินเอเสริม สรุป วิตามินเอเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อสุขภาพของร่างกาย การได้รับวิตามินเอในปริมาณที่เพียงพอจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง แต่การทานวิตามินเอมากเกินไปก็อาจเป็นอันตรายได้ ดังนั้นควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนทานอาหารเสริมวิตามินเอเพื่อให้ได้คำแนะนำที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายของแต่ละบุคคล คำแนะนำเพิ่มเติม การตรวจสุขภาพ ควรตรวจสุขภาพเป็นประจำเพื่อประเมินระดับวิตามินเอในร่างกาย อาหารหลากหลาย การรับประทานอาหารให้หลากหลายจะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับวิตามินเอ ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกร ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องใดเป็นพิเศษไหมคะ เช่นอาการขาดวิตามินเอในเด็กอาหารเสริมวิตามินเอชนิดต่างๆ หรือปริมาณที่เหมาะสมในการทาน